อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมแมปที่แล้วอี และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
I knew this day would come.
ไล่ทีละตัวละครค่อยๆโง่ทีละตัวละคร นะครับ mod โดย Monster e t เช่นเคย Present โอเคเอานะครับ สวัสดีผมครับผม newzkung กับ game Oka Ruto Simulator นั่นเองนะครับผม หรือ mod Oka โอ้โห มีซาวนะเมื่อกี้มันซาวนั่นปะ Undertale ตอนไอของแซนตืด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  นั่นแหละครับผมโอเคเนี่ยคือ mod ใช่ชัวร์เป็น sound version ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมให้แปลงเป็นอีกเพลงนึงแหละนะตรง Easter egg ของแซนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น mod ศัตรูจากคนที่4นะผม Oka Ruto ของเรานี่เองนะครับผมผู้มาพร้อมความลึกลับแล้วความมีเสน่ห์ความลึกลับนั่นแหละนะครับผมแต่ที่เราผลงานมา3ตัวละครศัตรูใจตอนแรกผ่านไปแล้วก็คิดว่าคาดหวังกับ game นี้ได้พอสมควรนะครับผมนะก็มีรูปลักษณ์ของความหัวใจที่โดนคล้ายๆโดนกรีดออกมาเป็นเส้นๆเป็นรอยบาดของหัวใจนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็มาลองดูกันนะผมมา ตอนนี้ผมก็แต่งตัวรุ่นพี่เป็นแวมไพร์ด้วยกันนะให้ออกขาวๆแล้วก็ทรงผมแวมไพร์หน่อย โอ้โหแล้วเนี่ยตาสีนี้อันอื่นคงไม่เหมาะ <laughs> เอาแค่นี้แหละให้ดูขาวๆตี๋ๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นชุดเบอร์หนึ่งของผู้หญิงอาจจะมีไอ้ส่วนของถุงน่องและถุงมือที่แบบของโอก้าที่เป็นแยงมุมติดอยู่ทั่วนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนที่ใส่เนี่ยมันจะมีเหนียวๆป่ะ <laughs> ไม่ใช่คนละแบบแล้วไม่ใช่แยงมุมกันนะเป็นแค่ลายเฉยนะครับผมโอเคเรามาติดตามกันนะครับว่าตัวละครศัตรูใจ Oka Ruto จะเป็นยังไงจะร้อนขนาดไหนนะครับผม มาโอ้โห อะไรเนี่ย มีโชว์หน้าท้องเสื้อโชว์หน้าท้องนี่ เซ็กซี่มาเลยทีเดียวพร้อมดวงตาที่หายไปกับหน้าที่เหมือนมีอะไรบาดหน้าอยู่ มันเป็นแผลที่หน้าอะไรอย่างนี้เลยนะผมโอเคดูลมก็ออกแนวร้อนๆทำพิธีกรรมมากมายต่างๆนานาที่เห็นนี้นะครับผมโอเคผมขอใส่กนอนนี้กันนะผมรู้สึกสีซีดๆลงนะออกแนว dark ๆขึ้นมาพอสมควรนะผมแล้วก็ออกไปกันดีกว่านะเราออกจากบริเวณนี้ดีกว่า <laughs> มันดูร้อนๆโอเคถึงเป็นการ summoning ครับผมอัญเชิญกันดีกว่าเพราะกับตัวละครโครงร่างของโอก้าที่กำลังวิ่งหนีอยู่นะครับผมวิ่งไปถือมีดไปด้วยเจ้าลาอัญเชิญปีศาจกันแล้วนะผมใน mod นี้นะบัดนี้ โอเคอู้อะไรอ่ะ นั่นแหละมันได้ผลมันทำงานแล้วโอ้โหมีคนชมรมลึกลับ รายล้อม5คนนะผม เราได้สุดทำได้แล้วโอ้ ก้าวเรากำลังแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วเนี่ยคุณพระคุณเจ้าช่วย อาจจะปีศาจด้วยครับผมพวกเราเป็นอิสระแล้วโอเคค่อยๆตายทีละคนตายทีละคนวิญญาณมันก็ถูกส่งมาให้โอกาอุ้ยโอ้ปีศาจผมมาด้วยเธอรู้สึก จริงฉันรู้สึกใช่ไหมล่ะอาราอาราฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นว่าเธอทำไงต่อไปนะ ในที่สุดบางอย่างที่มีค่าก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วใครเป็นคนที่มีค่าผมมาแล้วฟันเกิลด้วยฮ่ามาสนุกกันดีกว่าด้วยกันนะ ปีศาจมากันหมดเลยแล้วอาวุธของเธอซา oka ruto อู้อาวุธให้เลือกด้วยนะครับผมโอเค เปิดตัวได้ดังการเงินสร้างมากโอเคมีการอัญเชิญโอกาผู้นี้นะผมมายุติเรียบร้อยแล้วในดินแดนแห่งนี้ หัวเราะได้โอ้โหเสียงหัวเราะมีความชั่วร้ายที่มุมปากเบาๆนะครับผมโอเคอุ้ย โอ้โหดูท่าหัวเราะพวกเสียงหัวเราะปีศาจ เสียงหัวเราะเธอนี่แมนมากเลยแต่เธอจ๋าเสียงหัวเราะโคตรแมนอ่ะโอเคครับผมนี่ก็คือ oka ruto mod นี่เองที่เราจะ มาเซโอ้โห Dismember Sword Dismemberment Sword ดาบแห่งการผ่าตัดคน โอ้ my god โอ้โหดูสวยมากอ่ะมือถือสวยมากเลยมือถือไฮโซอ่ะ ดูโหดูดวงตาที่แบบ สะท้อนในตาของเราสิครับ my god ดูน่าจะแรงน่าดูต่อไปมีอะไรให้เลือกอีกบ้างโหคาถาแล้วเนี่ยไฮโซคาถารูปดวงตาคาถานี้คือ Desire Star คาถาความปรารถนานั่นเองนะครับผม โอ้ my god อลังการงานสร้างโอเคอันนี้ก็มีมีดแห่งเพลิงที่ปักไว้กับโครงกระดูกนะผมเลือดสาดกระจายอาวุธอันนี้ก็คือ ปาเป็นกิโยตินใบมีดอันนี้คือ Heat Wave Axe ขวานแห่งความร้อนแรงนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมตีได้ไอ้สิ่งเนี้ยน่าจะติดไฟลุกแน่นอนสุดท้าย ตุ๊กตายัดนุ่นนั่นเองนะผมเข้ากับเธอมาก เข้ากับเธอไม่มีที่ติเลยนะจ๊ะ โอเคเรามีเสียบุญให้เราสามารถจะเลือกได้ใช่ไหมในการออกไปล่าฆ่าคนนะครับผมเดี๋ยวนะติดพวกนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าจะอยู่ชมรมแหละที่ดวงตาเป็นสีแดงแล้วก็รู้สึกมันก็ตาเหล่ไปกันหมด รู้สึกเธอตาเหล่ <laughs> ฟินสังเกตจากมุมปากผมมีรอยเย็บแล้วก็ ดูแก่ๆไม่รู้ ดวงตานี่ไหลนองด้วยน้ำตาแห่งความเลือดสาดนะครับผมพร้อมกับรอยเท้าข้างหลังนี่คืออะไรรอยเท้าเด่นมากเลย what the โอเคเราเพื่อนๆเราก็สังเวยชีวิตไปนะผมพร้อมกับวูอันนี้คือรอยเลือดปะ รอยเลือดเป็นรูปไอ้นั่นน่ะเฮกซาแกรมรูปดวงดาวนะผมโว้ เฮกซาแกรมแบบ5ดาว รูปทำพิธีกรรมนั่นเองนะผมสวยงามโหสังเกตดูดิพื้น โอ้ไฮโซเวอร์ เพื่อเป็นลวดลายของยมทูตปีศาจนั่นเองนะครับผม ไฮโซโอเคผมขอเริ่มจาก พี่ไม่มีแขนก็แล้วกันนะไว้สำหรับตัดศพใช่ไหมล่ะมา โอ้โหดูท่าถือ มือก็ถึงแม้มือจะอ้าแต่เราก็ยังถือได้นะผมเพิ่งเห็นว่าพื้นเป็นรูปไอเนี่ยหัวกะโหลกด้วยนะ ไม่ก็ถ้าเกิดว่ามุมมองเนี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดมองจากสีเนี้ยจะเหมือนกับว่าเป็นหัวกะโหลกบนพื้นเลยอะแบบกองซากกระดูกอะครับผม โอเคมาเราจะออกล่าตามหาผู้รอดชีวิตนะครับผมที่จะมาสังเวยให้กับเรา ดูซิบริเวณด้านนอกนี้มีอะไรให้บ้างโอ้โห ดูพื้นสิครับ อยากจะอยู่ในโซนแบบว่าภูเขาไฟระเบิดลาวาอะไรเงี้ยน่ะพื้นมีสีแดงพร้อมกับก้อนหินมากมายสวัสดีพวกนายทุกคนเห็นเราหรือเปล่ารู้เปล่าว่าเราทำพิธีกรรมเสร็จแล้วเซจันเชิญปีศาจได้จริงแล้วนะจ๊ะทุกคน มีใครสนใจเลยเหรอ ทำไมหัวเธอสีถอดสีหายไปล่ะอ๋อแค่สีมันถูกดูดไปเฉยๆนะครับผมสีฟ้าหายไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาสีแดงมาให้เธอเองฟึบฟึบฟึบอ้าว
Oh my god!
รุ่นพี่อยู่นี่
You just murdered someone!
รุ่นพี่อยู่นี่แล้วเราฆ่าไม่ได้ไอ้บ้าไม่ทำไมรุ่นพี่ถึงไม่ชอบเราเราอุตส่าห์มาฆ่าคนเพื่อที่จะแต่งเติมสีสันให้กับโลกใบนี้ไงล่ะทำไม
No senpai could never love me.
ตาย <laughs> โอเคเอาใหม่ก็ได้โอเคก็น่าจะเหมือนเดิมคือเราเริ่มต้นที่ข้างนอกถ้าเกิดเราตายแล้วจะมาเริ่มอย่างนี้นะครับผมก็คือบริเวณรอบนอกของโรงเรียนให้เราได้เห็นบรรยากาศรอบนอกกันนะขอดูข้าวก่อนนะโคตรมืดอ่ะ <laughs> โคตรมืด สังเกตเห็นว่ามีนั่นน่ะไอ้มันกับค้างคาวตกมาปะ มันมืดมากอ่ะผมไม่เนี่ยค้างคาวเหมือนค้างคาวบินไปบินมา โอ้ โหใช่ค้างคาวปะน่าใช่ค้างคาวนะโอเคครับผมนี่คือบรรยากาศโดยรอบของโรงเรียนนี้นี่เองนะครับผมที่ตัดคนที่เป็นคนทั่วไปออกนะเหลือแค่ ยันจางตรงนี้หนึ่งคนที่เหลือก็เป็นคนธรรมดาโอเคเดี๋ยวผมกลับไปเล่นส่วนของไอ้ cutscene ก่อนนะโอเค reset แล้วกันนะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่อัญเชิญใหม่ <laughs> ต้องเชิญปีศาจใหม่นะผมแล้วก็ให้พวกนายมาวิญญาณสังเวยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะผมตอนนี้ผมจะฆ่าคนที่อยู่แยกเดียวก่อนแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเกิดฆ่าคนที่รวมกลุ่มกันแล้วมีเซนไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยลำบากผมเยอะเลยโอเคแล้วเดี๋ยวจะลองดูรอบๆโรงเรียนนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มเติมบ้างนะผมแต่เท่าที่ดู mod นี้ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างมากสุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในบรรดา mod ของศัตรูหัวใจที่ผ่านมานะผมโอเคหยิบมาใหม่นะโอเคลองไปออกล่าคนที่อยู่บริเวณด้านบนกันก่อนดีกว่ามามึงวับได้อยู่นะวับไปเลข9โอเคมาแล้วได้นี่คือดาดฟ้านะครับผมที่พื้นเป็นพื้นเหล็กตะแกรงเหล็กพร้อมกับเสารูปที่มีแบบแยงมุมเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับผมตามปกติแล้วเราต้องไปแอบดูเหล่าพี่น้องตระกูลบาสุตรงนี้ใช่ไหม spy ได้ จะ เอาเฮ้ย spy ผิดด้าน spy ผิดด้านนะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งถือขวานหนึ่งก็ได้ทำไมก็ได้ตกใจหมดเลยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำกันแน่ คือวันนี้ spy นี่คือการ spy เพื่อดูรุ่นพี่กับโอสนากินข้าวแต่คือเราจะ spy ดูตรงข้ามกัน <laughs> โอเคก็แนวนี้นะ spy ผิดด้านนะ <laughs> spy ผิดด้านคืออะไร กลัวอะไรกันเหรอผมมีโหสังเกตดูแล้วมีรอยมือไฮโซมากเลยอ่ะฟาดชื่อไอเดี๋ยว
No!
โอ้โหฆ่าไม่ได้ต่อหน้าต่อตาโดนฆ่าต่อหน้าคนเยอะก็ไม่ได้นะผมแล้วก็ฆ่าต่อหน้ารุ่นพี่ก็ไม่ได้ทำไมลำบากจังว่ากับการเป็นโอก้าโอก้าอย่างเราเนี่ย <laughs> ลำบากลำบากเราลองใช้ตุ๊กตาหมาไหม เราจะฆ่าไงวะตุ๊กตาหมาเนี่ย ตุ๊กตากระต่ายไม่ใช่หมาเหมือนหมา กระต่ายเนี่ยนี่กระต่ายเหรอกระต่ายก็กระต่ายอ่ะ มิโอริโกลินจาเรามีของฝากเธอก็คือตุ๊กตาตัวนี้ไงล่ะตุ๊กตากระต่ายน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวนะกดข้ามไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะกดข้ามไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่อาวุธเหรอก็มันน่าจะเป็นนั่นน่ะไอ้ถังขยะอะไรพวกนี้ป่ะ คือเราไม่ใช่มันไม่ใช่อาวุธในการฆ่าอะไรวะโอเคกระต่ายไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีอาวุธใหม่แล้วนะจ๊ะปิว ขวานแห่งความร้อนแรงจะไปไหนจ๊ะอุ้ยไม่ต้องเลยเดี๋ยวจะโดนอีก โดนอีกรอบนึงเลย <laughs> พอดีเบรกไม่ทันพอดีใจมันอยากจะฆ่าแล้ว <laughs> เลยฆ่าเลยช่างมันนะครับผมหาอะไรเล่นเพิ่มเติมว่ะ โอเคหาอะไรเล่นดีนะจะฆ่าคนเดี๋ยวนี้ก็ฆ่ายาก จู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 ขอฆ่าพี่สาวเธอก่อนมันใจเดี๋ยวจะจับเราไหมไม่จับเราเราฆ่าเธอนะแต่ไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยหมั่นไส้มานานแล้วเมื่อกี้จับเราทั้งสองรอบ โอเคเธอด้วยไหมจะไปไหนไว ฟูฟูฟู โอเคตอนนี้เราแก้แค้นได้พอสมควรนะขออนุญาต warp ไปที่6แล้วก็อาจารย์ไม่เห็นนะอาจารย์อยู่ไหนวะอาจารย์อยู่นี่นะขอ warp ไปทำความสะอาดร่างกายก่อนนะผมตอนนี้สภาพเราค่อนข้างจะ <laughs> กุหลาบเนี่ย นี่กุหลาบเหรอเดี๋ยวกุหลาบสีม่วงโหไฮโซโอเคขอไปที่ห้องน้ำก่อนนะลองอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยหน่อยสิเสื้อผ้าจะมีใหม่นะผมเพิ่มเติมมาแล้วก็ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าก็อุ้ย กูตกใจ What the แมวเดี๋ยว อะไรอ่ะแมวยักษ์ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ น่ากลัวมากนี่คือสัตว์เลี้ยงของเราเจ้าแมวยักษ์นะผมที่เราอัญเชิญมาแล้วก็ โอ้ดูความยักษ์ของมันดูความใหญ่ของมันสิครับแล้วมันมองเราตลอดเวลาน่ารักเอ๊ะว่าแต่มอง โคตรไกลนะโคตรไกลนะโอเคนี่คือแมวยักษ์นะผมสัตว์เลี้ยงของเราที่คอยเฝ้าประตูนี้ให้ไม่มีใครผ่านมาได้ถ้าเกิดมีใครผ่านมาก็กินมาเลยอะไรอย่างงี้นะผม โอเคระหว่างที่เราอาบน้ำอยู่ห้องใครผ่านมาทางนี้นะเราต้องปลดเปลื้องพนักงานเราแล้วก็อาบน้ำให้สำเร็จก่อนนะผมมาชำระล้างตัวก่อนนะครับผมโอเค อาบน้ำแป๊บขนาดปีศาจต้องอาบน้ำอ่ะ โอเคดูรูปสิมีรูปโอก้าปล่อยพลังปีศาจนั่นเองนะผมสู้กับยันเดเระมือปีศาจของเรานั่นเองนะโอเคเราจะลองเปลี่ยนเสื้อผ้าดูซิว่าเสื้อผ้าใหม่ของเรามีชุดอะไรบ้างน่าสนใจหรือเปล่านะผมเริ่มชุดยิมก่อนนะชุดยิมก็จะเป็นแนวนี้ทั่ว ธรรมดาแต่ว่า ใส่ยันเฉยโอเคเอาชุดว่ายน้ำก็ได้ชุดว่ายน้ำจะอลังการกว่านี้หรือเปล่านะผมอู้ลาลา โอ้โหดูความโชว์ความเซ็กซี่สิครับผมนี่คือ Succubus นั่นเองนะผมหรือปีศาจผู้ดูดเลือดที่คอยยั่วยวนผู้ชายแล้วก็มาหลอกฆ่าแม้แต่แมวยังมองตามอ่ะคิดดูสิแม้แต่แมวยังมองตาม โอเคเราได้ร่างใหม่แล้วเราจะใช้อาวุธนี้แหละอาวุธประจำกายของ Succubus ของตอนนี้เองคอยออกล่าหาเหยื่อหนุ่มๆกันดีกว่านะผมรู้สึกได้กลิ่นของผู้ชายแถวๆนี้นะผู้ชายผู้ชายผู้ชาย เดี๋ยวผู้หญิงไม่เอา ตาย ผู้หญิงนี่มันโหดร้ายจริงๆเลยเป็นเพศที่โหดร้ายมาก โอ้เราจะแอบฆ่าก่อนแล้วไปฆ่าเธอทีหลังไม่ได้มันตีแรงเกิน เดี๋ยวผมลองมีดดีกว่านะผมลองดูว่าของที่ spawn จากตรงเต่าอ่ะมีปะ spawn ขึ้นมาแล้วก็เอาเป็นอาวุธในการลอบฆ่าจะเหมาะกว่าใช้พวกนี้มันใช้ยากอ่ะใช้ยากไป โอเคเจ้าเต่าน้อยอยู่ปะอยู่ครับจะเอาอะไรครับเอา weapon มาให้เราโอเคมีดทั่วไปเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวโอเคขวานคืออันเดียวกันกับ อ๋อ โอเคขวานนั่นคือคาตานะใช่ไหมแล้วก็เอานี่คาตานะเหรอ คาตานะคืออันล่างคืออันนี้คือมีดยาว <laughs> มีดยาวอันนี้มาอะไรวะมันเคยเป็นอะไรอ่ะอ๋อไม้เบสบอลปะไม้เบสบอลโอเคอันนี้คือไม้เบสบอลนะผม โอเคนี่คือคาตานะแล้วนี่คือโอ้โหไปเรื่อยรูป <laughs> โอ้โหเฮกซาแกรมเป็นดาวมาเชียเราจะรอเหยื่อขึ้นบันไดมานะผมแล้วก็ไล่ฆ่าทีละคนทีละคนมันขึ้นไปยังวะ ขึ้นไปแล้วนะเวลาตอนเนี้ย ขึ้นไปหมดแล้วเหรอขึ้นไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะงั้นก็ฆ่าทีละคนตอนนี้แหละง่ายดี นี่แหละอย่างนี้ฆ่าง่ายกว่าเยอะ เราจะผ่าศพเธอด้วยใบมีดแห่งห้วงกาลเวลาเลือดสาดกระจายผมสังเกตดูใบมีดสิ ปั่นไปแบบ ปั่นสีแดงอะจนกระทั่งแบบเหมือนกับกลืนไปกับเลือดเป็นหนึ่งเดียวนะผมออกมาเป็นซากของเราเพื่อนของเราขอยืมมีดหน่อยนะเดี๋ยวเราจะเอามีดนี้ไปลองเผาไฟผมอยากลองดูว่าจะอัญเชิญศพไฟไหม้ได้หรือเปล่านะผม5ศพนะแล้วก็คือซ้อนล่าสองอันเนี้ยเข้าด้วยกันน่ะทั้งปีศาจเพลิงแล้วก็ปีศาจ oka ruto จะเป็นไงกันแน่โอเคขออนุญาตจุดไฟกันนะผมจุดไฟให้ร้อนแรง ให้ใบมีดนี้ร้อนฉ่ำ ปีศาจและค่ะเป็นปีศาจต้องทำเทียขั้นตอนอย่างนี้ช่างลำบากเหลือเกินนะเนาะว่าไหมนะเธอจ๋าขอยืมพลังเธอหน่อยนะทั้งเทพเพลิง ใช่ต้องการพลังเธอจุดไฟเผามันให้มอดมาเดี๋ยวนี้ด้วยดาบแห่งเพลิงเร็ว เร็วโอเค มันนี่มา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 คือผมไม่อยากเสี่ยงเข้าไปข้างในแล้วก็โดนฆ่าตายรู้ป่ะ ผมกลัวโดนจับได้ว่ะอยากฆ่านะโอเคมาแล้วมาทีละคนแล้วกันนะผมเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์เราต้องค่อยๆมาสิ ดีเลย์จังเลยเธอจ๋าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฟึบจงไฟไหม้ไปโอเคใครได้ยินใช่ไหมได้ยินก็ออกมาแล้วมาเห็นศพเพื่อนเธอโดนเผาตายซะ เข้ามาเลยออกมาเลยออกมาเลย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  กำลังเผาได้ที่เลยนะจ๊ะหรือเปล่าถ้าไม่ได้ออกมาตอนนี้เดี๋ยวจะสุกก่อนนะ แล้วรีบมา อู้กลัวอะไรล่ะกลัวอะไรกลัวอะไรล่ะเผาตรงนี้เลยเห็นเขาหรือเปล่าเอางงเอางงเอางงเอาอะไร อย่ามาจับเราไม่ต้อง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 อย่ามาจับเรา นี่เดี๋ยวนะเห็นผมจะ เผาปะ เผาหรือเปล่าไม่นี่เอาชิงเผาก่อนนี้ไม่โดนข้าวไม่โดนเผาอ่ะเสียใจอ่ะ ทำตามเพื่อนเราสิต้องโดนเผาอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่าโอเคคนอื่นโดนเผาหมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะคนอื่นโดนเผาหมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ มีเธอไม่โดนเผาคืออะไรอ่ะสังเกตดูดวงตานะผมดวงตาโอ้โหแล้วรอยเท้าเรามีรอยเท้าโอ้โหรอยเท้าสมจริงมากดวงตากำลังอ้าปากค้างกำลังช็อกอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมไม่รู้สิเราเผาเธอเรียบร้อยแล้วมาสี่ศพก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวอีกศพหนึ่งค่อยหายอีกทีหนึ่งก็ได้นะผมขออนุญาตเรียบเรียงศพให้ครบก่อนรอบทิศตรงนี้นะครับผมจะว่าไปตรงนี้มันโดนเผาปะวะไม่โดนเผานะไม่ได้นะผมต้องให้โดนเผาก่อนถึงจะได้ตอนนี้ยืนแล้ว ยืนเฉยกลับมายืนแล้วขี้เกียจบินแล้วนะผม อันนี้แบกไม่ได้วะต้องลากก่อนทีหนึ่งแล้วค่อยแบกนะผม อุ้ย มีคนเห็นอ๋อ โอ้ยันจังเหรออยู่ไหนวะยันจังไม่เห็น ตกใจได้ก็เหรอนี่ต้องเผาขอบคุณนะที่มาช่วยเป็นหนึ่งในเหยื่อของเรากำลังต้องการพอดีเลยกำลังคิดอยู่ว่าเอาใครดีนะอ๋อยันจังเองเหรอโอเคอยู่ก็จัดเลยขอบคุณนะจะได้ไม่ต้องคิดมาก ปลาที่เหลือ3ศพตรงนี้แหละลากก่อนค่อยยกได้ขอบคุณนะยันจังที่เป็นเหยื่อให้เรามา เปิดประตูให้เธอทางนี้เลยนะ มายันจังจ๋าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราอัญเชิญปีศาจด้วยตัวเธอเองนะถึงก็อ้าปากค้างเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่เนี่ยช็อกอยู่กำลังช็อกอยู่นะผมอ้าปากค้างเบยคนสุดท้ายแล้วไปกดลากก่อนทิ้งแบกต่อ ลำบากลำบากไม่เป็นไรเราทำได้เพื่อเธอทุกคน เราทำได้เพื่อเธอทุกคนนะโอเคครบแล้วถ้าผม6คนอย่างนั้นแหละ5คนไม่ใช่6คน ที่สุดแล้วว่าเธอมีค่าพอแล้วเราจะได้ยิงพลัง2อย่างของด้วยกันนะผมพลังของโอก้าผู้มีพลังบินไปไหนมาไหนได้พวกพลังที่ปล่อยไฟได้ด้วยเอาไปเลยให้เราให้โอเคมาแล้วโอ้โห โอเคมาแล้วนี่ก็คือโอก้าเวอร์ชันใหม่นะผม <laughs> ที่เดี๋ยว ปล่อยมันเพิ่มไม่ได้เดี๋ยว กด control เป็นหัวเราะอ่ะ หัวเราะเลย อ่ะหัวเราะค้างหัวเราะค้างหัวเราะค้างเลย อ้าวค้างเอา game ค้าง เปลี่ยนสภาพแล้ว game ค้างเลยวะเด้อเดี๋ยวผมไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสภาพแล้ว game ค้าง ไม่ เก็บตัวไม่ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย โอเคครับอุ้ยเดี๋ยวพอเรากดหันกล้องปั๊บเนี่ยอึ๊บเสื้อผ้าหายไปพอเงยขึ้นมาเสื้อผ้ากลับมาเสื้อผ้าหายไปเสื้อผ้ากลับมาหายไปกลับมาหายไปกลับมาตอนนี้ผมค้างตอนนี้ผมเล่นไม่ได้แล้วอะ อะไรวะ อะไรวะ โอเคอาจารย์หูชุดอาจารย์ไฮโซมากเลยจ้า มีลายแมงมุมใหญ่มุมเกาะเต็มเลยนะจ้ารู้เปล่า ยิงคู่กันสิยิงคู่กันหน่อยมา โอ้โหยิงคู่กันนี่ไฮโซขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้แต่จับไม่ได้ตีไม่ได้อยู่ดี คิดว่าเธอทำอะไรของเธอกันแน่นะก็แค่จะทำร้ายเธอสักหน่อย <laughs> ปีศาจนี่มันอ่อนอ่อน แล้วเท้าเราเหลืองเท้าเราเหลืองเหลืองหมดเด้อ โอเคถ้าเกิดว่าเราฆ่าเยอะจะกลายเป็น summoning ข้างขวาล่างอย่างที่เห็นนะผมเปลี่ยนรูปเป็นรูปนี้เฉย คนละเรื่องเลยโอเควันนี้มีที่นั่งที่คุณเคยแล้วก็เครื่องดื่มโอก้าโคลาโอก้าโคลา อะไรเนี่ยน่ากินฟังดูน่ากินมากเลยดูหน้าเราน่าดูเบื่อโลกมากเดี๋ยวโอกาโคล่าสิโคล่าสีม่วง โคล่าสีม่วงนี่เองนะครับผมไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับผม สวัสดีทุกคนมีใครบอกเขาด้านรักเปล่าเขาด้านรักไหมเอ่ยเดี๋ยวนะค่อยๆไล่คัดทีละคนจากข้างหลังนะค่อยๆหักคอด้วยความใหญ่ของอาวุธของเขา จากด้านหน้าเลยกันนะฟาด จะไปไหนจ้าทุบรัวทุบรัวทุบรัวจ้าคือตอนนี้ซามุงมิงมาก เราลองเปลี่ยนเสื้อผ้าสิเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อ เป็นชุด Succubus ที่จะสภาพนี้เป็นไงวะ ฟุชวิง แวบโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่คือตรา <laughs> ใหญ่มาก สวยฟรุ้งฟริ้ง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอันนี้ก่อนนะเปิด Titan Mode นะผมเดี๋ยวกดดีก่อนโอเคแล้วก็ Titan Mode ไปเป็นไททันนี้นะแล้วลองดูว่าถ้าเกิดเราเปิดอีเวนต์ไอ scene แล้วก็ cutscene นี้จะเป็นไททันหรือเปล่านะผมโอเคดูสิอู้ไททัน ขาดำๆพวกนี้มันคืออะไรกันแน่โอ้โห ขาใหญ่ยักษ์มากเลย ดูสิว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ย ตายจะเป็นไงตายก็ กระเด็นออกไปนอก map หรือว่าจะมีใครเห็นนอกหรือไม่แล้วจะมีการตายเกิดขึ้นหรือไม่นะผม ดูสิเรียงตัวทีละคนนะหายแล้วหายเลยวุนั่นไงกระเด็นโอ้ติดอยู่ข้างบน what the hell นี่มาอะไรนี่คืออะไรโอ้กล้ามขาขาที่ใหญ่แล้วศีรษะที่บิดเป็นรูปบิดมั่วๆอย่างนั้น ว้าวติดค้างอยู่ข้างบนโอ้แนวดิ เห็นซากศพค้างอยู่ข้างบนนั้นนะครับผมเหนือห้องที่อยู่เหนือตัวเรา แวะดูซิว่ามีอะไรกันแน่ข้างบนนั้นนะครับผมไป ดูกันดีกว่านะเอาตุ๊กตากระต่ายไปด้วย ไปเซฮายมันดีกว่านะผม ติดค้างข้างบนห้องเหนือเรานะผมห้องนี้ห้องอะไรวะห้อง martial art โอ้โห What the โอ้ดูมีความเลือดออก นี่มันส่วนไหนของร่างกายเนี่ยปากเนี่ยนี่ใช่ปากปะแต่ปากจมูก <laughs> นี่ปากกับจมูกเป็นแท่งเลยเป็นแท่งๆศัลยกรรมมาแน่นอนพอตายก็กลายเป็นสภาพอย่างเงี้ยศัลยกรรมมาแน่นอนค่ะ แน่นอนเลย ว่าเลยกระต่ายกลัวแล้วกระต่ายบอกว่าน่ากลัวจังเลยพวกนี้คืออะไรกันแน่เนี่ยไม่อยากอยู่ใกล้เลย ว้าวโอเคนี่คือการที่ถ้าเกิดว่าเรา spawn เป็นไททันหมดแล้วก็ให้ พวกเขาทำตาม cutscene เดิมนะจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราทำบางอย่างกับตัวละครอุ้ย <laughs> นี่อะไรนี่มือ โอ้มือสวยมาก มือดำมากเลยมือดำมาก มือแดงด้วย โอเคห้องนี้ห้องแล้ว <laughs> ห้องวิทยาศาสตร์ใช่ปะเปิดประตูไม่ได้ประตูเปิดไม่ออกอะโดนขังข้างในนี้ละโอเคห้องนี้เปิดได้อยู่นะผมโอ้โห เป็นซักซ่านี่โอ้โหส่วนหัวนะหัวอยู่นี่นะผม โอเคนี่คือดวงตาที่ใหญ่โตโมโหลานมาก ตาแห่งความตายที่ส่องมากลายเป็นที่ดวงตาที่ตัวเรา นี่คือเศษซากอารยธรรมที่เราได้ทิ้งค้างไว้หลงเหลืออยู่ที่ต่างหูด้วย ใช่ปะหรือส่วนไหนวะ ซื้อส่วนไหนเนี่ย ลำคอเหรออ๋อใช่อ๋อไอ้ตรงคอมันน่ะไอ้ตรงคอที่อยู่ที่คอคนคนหนึ่งอ่ะ ใช่เฮ้ยเดี๋ยวนะผมกด Q ได้เมื่อกี้ใช่ปะ ที่มันขึ้น Q ปะผมเห็นแป๊บๆอ่ะ เอ๊ะแล้วมันจะขึ้นกดลากได้เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี้เลยอ่ะ เอ๊ะ ไหนวะนี่คือสภาพร่างกายที่หลงเหลืออยู่ในสภาพที่แปลกประหลาดมากโอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเทอละเอียดดีมากนะครับผมสำหรับส่วนศีรษะแล้วก็ accessory ของพวกเขา <laughs> มาเต็มมาเต็มนี่ไงนี่ก็ไส้คอนี้เช่นกันนะครับผม ถ้าคนชมรมต่อสู้เห็นจะเป็นไงวะหรือว่าถ้าหมดไททันมันจะไม่เห็นกันอยู่แล้วปะไม่ค่อยแน่ใจโอเคนี่ไงเดินมาแล้วเดินมาเฮ้ยเมื่อกี้นะอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่คือง่ามขาเดี๋ยวนั้นนี่คือส่วนไหนเนี่ย นี่มันส่วนปากวะเนี่ยเดี๋ยว นี่ขาเธอมีปากด้วยขาเธอมีปากด้วยเหรอ What the ขาอะไรเนี่ย นี่มาอะไรศพคนละเนี่ยไม่พระเจ้าช่วย นี่ปากชัดๆเลยเนี่ย อ๋อไม่น่าที่แท่งที่ผมสงสัยคือปากนี่เองคือปากของขานี่เอง โอเคนี่คือสภาพคนที่วิ่งไปวิ่งมาป้วนเปี้ยนอยู่พยายามตามหาอาจารย์นะครับผม โอเค <laughs> วิ่งแข่งกันมันมากวิ่งแข่งกันมันมากสับขาหลอกกันมันมากอู้หูอะไร What the นี่อะไรรองเท้าโอ้ Oh my god รองเท้าเป็นขั้นๆรองเท้าเป็นขั้นๆกลิ่นนี่แรงมากกลิ่นนี่แรงสุดๆสุดไม่อยู่เลย รองเท้าเป็นขั้นๆน่ะ โอเคนี่ใครเนี่ย ไม่รู้หัวแดงอยู่ไม่หัวแดงอยู่นี่ โอเคอันนี้คือซากปรักหักพังด้านบนนั่นเองนะครับผมซากศีรษะที่งอมาหน้านี้ยังคงโอ้โห ดูความชัดของใบหน้าสิครับ ดูเขาจ้องมองมาที่เรา จ้องมองด้วยความเครียดแค้นช็อตนี้น่ากลัวมาก นี่เราได้ทำการฆ่านักเรียนไป 5-6 ศพเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลายเป็นซากกองอยู่ตรงนี้แล้วก็ภูมิใจเหลือเกินที่ได้ทำอะไรพวกนี้แล้วจู่ๆวันนี้ ถ้าเกิด จู่ๆให้ทางขวามันโผล่มาเทียบหน้ามาหาเราเลยว่าคือเหมือนเรานี่คงกรี๊ดแน่ๆเลยผมว่า โอเคเดี๋ยวดูซิส่องใต้ตานี้มีอะไรบ้างใต้ตานี้ เห็นเป็น รูดำๆอย่างเนี้ยส่องซิเจออะไรกันในนี้หรือเปล่าครับผมส่องไปเรื่อยๆจ้าเอ๋ใต้ตาเธอมีอะไรกันแน่ถุงใต้ตาหรือเปล่าถุย ดูดวงตาสิครับผมดวงตาที่เครียดแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้แน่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 มันนี่เป็นซากนี่โอ้ซากอะไรก็ไม่รู้มีมือยื่นมาด้วย ส่วนบูลโดก็ยังคงวิ่งต่อไป <laughs> What the โอเคถ้าเกิดสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าโอ้ยเดี๋ยว <laughs> หัวใจเต้นน้ำพุกลายเป็นเลือดเลยนะครับผมกลายเป็นน้ำสีแดงแต่ว่าข้างล่าง สีฟ้าเหมือนเดิมนี่คืออะไรเลือดประเภทไหนกันแน่เนี่ยรุ่นพี่จ๋ารุ่นพี่ได้โปรดมอบความรักให้เราด้วยได้โปรดเถอะรุ่นพี่ เซนไป notice me หน่อยเซนไปออกไม่สนใจเซนไปยังคงจ้องมองไปที่หนังสือเล่มนั้นต่อไปซึ่งเราอ่านไม่ออกไง รุ่นพี่ได้โปรดรับรักหนูด้วยเถอะรุ่นพี่จ๋ารุ่นพี่ พี่ได้โปรดอบกอดหนูด้วยนะ <laughs> รุ่นพี่จ๋ารุ่นพี่รุ่นพี่ รุ่นพี่ได้โปรดมองหน้าหนูหน่อย รุ่นพี่ไม่สนใจถ้าเกิดว่ารุ่นพี่อ่านหนังสือแล้วรุ่นพี่จะตกในภวังค์ของการอ่านหนังสือยาวๆนะครับผม อะไรวะรุ่นพี่ มันไส้รุ่นพี่เราขออีโวลา <laughs> โอเคครับผมเอา ชาร์จชาร์จเอาติดออร่าของรุ่นพี่อยู่เดี๋ยวโอเคก็ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วสำหรับ ไอ Easter egg นี้นะผมเพราะว่าไม่ใช่ Easter egg นี้ mod นี้นะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเล่นอ่ะ <laughs> คือรู้สึกว่าผมเริ่มเล่นสตูแต่แล้วมันก็ไม่ได้พิเศษตรงที่เป็นโหมดพิเศษที่เขาตั้งมามันแค่โดยรวมก็คือเพิ่ม accessory แต่ง
It can't be.
ตึกนะผมแล้วก็ story บางส่วนนิดหน่อยอ่ะมันรู้สึกว่าผมเล่นอะไรไม่ได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่อาจจะ
This is
ทำอะไร mod นี้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผม โอเคก็คงได้ดาวชมคลิปนี้นะครับผมไม่ใช่หมายความหน้านะครับ ผม
There's been a death at Akademi High School.
กับ Yandere Simulator ได้ใหม่นะผมวิ่งมา
Right away.
วิ่งมานะ แล้วก็ชนหมดนะโอเค ขโมย เท้าเดี๋ยวผมโอเคโอเคเจอกันเอาเข้าหน้านะครับผมตายเลย โอเคที่ทำไปแล้วบ๊ายบาย